โชคดีเป็นของเราวันนี้ เดี๋ยวจัดเลยครับ มือใหม่หัดตีผึ้งหลวงรังที่3ของฤดูกาลนะครับ สะพายไอ้ พบควันขึ้นมาด้วย ก็ผึ้งก็แตกรังไปหมดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะตัดหัวน้ำมาแล้วนะครับ ดูครับสวยไหมครับ ก็ไม่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ต้นมันชะลูดนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาควัน ห้อยไว้ก่อนนะครับ ดูเอาเรื่องเหมือนกันนะครับหลังนี้ มาคนเดียว นะครับ ขอปรับนิดนึง นะครับ ก็หัวน้ำหวานไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ แต่ก็พอได้เหมือนกัน ก็สูงจากพื้นดินประมาณสัก3 เมตรนะครับนี่ครับ3 เมตร 4 เมตร ถ้ามีอีกคนหนึ่ง ถ่ายรูปให้นิดแจ๋วเลยครับวันนี้ พอดีไม่มีใครมาด้วย หาที่ มัดไอ้ควันกันนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยตลอด ผมทำควันไว้สำหรับไอ้ไล่ป้อนตัวเองนะครับ ตัวอ่อนก็น่าจะได้มาสัก2 กิโลน่าจะได้ แต่น้ำหวานไม่เยอะเท่าไหร่ ผมใส่ชุดป้องกันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดละ เดี๋ยวผมตัดเกสรกันนะครับ มือใหม่หัดตีผึ้งหลวง กำลัง ตีเป็นรังที่3นะครับ อัปเกรดมาจากผึ้งโพรงนะครับ อย่าดับนะครับ ถ้าครบควันดับเป็นเรื่องเลยนะ น้ำหวานได้นิดเดียวนะครับเพื่อนๆ เอาเกสรก่อน นะครับเกสร ใหญ่เหมือนกันนะครับ ของดีนะครับเกสรเห็นว่า ทางบ้านผมไม่มีใครเอานะครับ ตัดเลยนะครับ โอเค อันนี้คือน้ำหวานนะครับ สักขวดหนึ่งน่าจะได้อยู่ ต่อไปจะเอาตัวอ่อนนะครับ มีตัวอ่อน เอาออกให้หมด อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีตัดออกไปเลยครับ นิดหน่อย ไม่ไหวแล้วครับเอาหมดเลย <laughs> นี่ตัวอ่อนนะครับ มือใหม่หัดตีผึ้งครับ นี่ สวยเหมือนกันนะครับ ต่อไปเหลือชิ้นสุดท้ายไม่เอาไว้แล้วนะครับ ตัดหมดเลย ขอบคุณครับ สวยนะครับสวยวันนี้ โอเคครับ ไปลง หย่อนลงไปแล้วนะครับ ตอนลงนี่ง่ายกว่า ตอนขึ้น ตอนลงนี่ลูดลงได้ มาแล้วครับลงมาแล้ว ไป เรียบร้อยครับ ใส่ชุดขึ้นเลยนะ นะครับอันนี้คือไข่มันได้สักประมาณสัก3 กิโลน่าจะได้ไข่นะครับ อันนี้เกสร ไข่ แล้วก็น้ำหวานได้สัก2 ขวด นะครับเกสรผึ้งถ้าใครมาเอาเก็บมาให้ผมเด้อ ขอ ครับไข่ครับ มาสัก3 โลได้อยู่ นี่น้ำหวาน น้ำหวานน้อยๆขวดก็มาถึง ขอกินน้ำกำดื้อ <laughs> สามจั่นกันนะใส่เสื้อ